ปูมัณฑนา เอาจริงฟ้องนักเลงคีย์บอร์ด หนึ่งร้อย รายมีชื่อ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ โดนด้วย ปูมัณฑนานักธุรกิจและบุคคลในวงการบันเทิงที่เพิ่งจะเผชิญกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์อย่างหนักหน่วงเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินซึ่งได้กลายเป็นประเด็นที่นำไปสู่คดีความฟ้องร้องหลายฝ่ายล่าสุดปูได้ตัดสินใจที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับนักเลงคีย์บอร์ดจำนวน หนึ่งร้อย รายในคราวเดียวเพื่อปกป้องชื่อเสียงและสิทธิ์ของตัวเองจากการถูกโจมตีอย่างไม่เป็นธรรมในโลกออนไลน์ปูมัณฑนาได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมของเธอว่าเรียนแจ้งสื่อมวลชนทุกท่านค่ะปูมาแจ้งความดำเนินคดีกับนักเลงคีย์บอร์ดล็อตแรก หนึ่งร้อย เคสรอรับหมายศาลกันได้เลยพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายที่ทำลายชื่อเสียงของดิฉันโดยเธอได้ระบุว่าการฟ้องร้องในครั้งนี้เป็นการจัดการกับผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียในการสร้างความเสียหายให้กับตนเองอย่างรุนแรงจนถึงขั้นต้องดำเนินการทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิและเกียรติของตัวเองหนึ่งในผู้ที่อยู่ในล็อตแรกของการฟ้องร้องคือบุคคลที่มีตำแหน่งทางวิชาการที่มีชื่อเสียงในสังคมไทยอย่างผศ.ดร.ซึ่งเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในขณะที่เธอมีสถานะทางสังคมที่ได้รับการเคารพแต่กลับใช้คำพูดที่หยาบคายและรุนแรงในการโจมตีปูมัณฑนาทางออนไลน์จนทำให้เธอไม่สามารถยอมรับพฤติกรรมเช่นนี้ได้ปูกล่าวว่าสำหรับบุคคลที่เป็นอาจารย์ท่านนี้ซึ่งเป็นเพื่อนของนางแบบคู่กรณีของดิฉันนอกจากจะใช้คำพูดที่รุนแรงแล้วยังไม่แสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองเลย แม้ว่าจะอยู่ในสถานะที่ควรจะเป็นตัวอย่างให้กับผู้อื่นปูได้ย้ำว่าการใช้สื่อออนไลน์ในการด่าทอและโจมตีผู้อื่นอย่างรุนแรงนั้นไม่ใช่เรื่องที่สามารถมองข้ามไปได้และเธออาจจะไม่ยอมให้พฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นกับตัวเองซึ่งเธอได้ระบุเพิ่มเติมว่าคุณไม่ต้องลบนะคะไม่ทันแล้วค่ะเพราะทนายและทีมงานของดิฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วเธอเน้นย้ำว่าไม่ว่าผู้ที่กระทำการในลักษณะนี้จะพยายามลบข้อความหรือปกปิดข้อมูลแต่ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากการถูกดำเนินคดีได้เนื่องจากมีหลักฐานทุกอย่างพร้อมอยู่ในมือของทีมกฎหมายของเธอนอกจากนี้ปูยังได้กล่าวถึงการฟ้องร้องในล็อตแรกว่าสำหรับ หนึ่งร้อย คนนี้ใครจะโชคดีโดนคดีบ้างในล็อตแรกรอลุ้นรับหมายศาลที่บ้านกันได้เลยค่ะเธอได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าการดำเนินคดีนี้ยังไม่จบเพียงแค่ล็อตแรกเพราะมีการเตรียมล็อตต่อไปที่จะดำเนินการอีกหลายรอบจึงเป็นการเตือนถึงผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นผ่านทางโลกออนไลน์ว่าจะต้องรับผลกระทบจากการกระทำของตนเองการตัดสินใจของปูในการดำเนินคดีแบบนี้เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายชื่อเสียงของเธอด้วยการใช้สื่อออนไลน์เป็นเครื่องมือในการโจมตีและใส่ร้ายป้ายสี อีกทั้งยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการปกป้องสิทธิและความเป็นธรรมในโลกดิจิทัลที่เต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์และการโจมตีที่ไม่เป็นธรรมการดำเนินคดีครั้งนี้จะมีผลอย่างไรต่อการป้องกันและควบคุมพฤติกรรมการโจมตีในโลกออนไลน์ยังคงต้องติดตามกันต่อไปแต่การที่ปูมัณฑนาเลือกใช้วิธีทางกฎหมายเพื่อจัดการกับผู้กระทำผิดนั้นก็ถือเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนในสังคมตระหนักถึงผลกระทบจากการกระทำเช่นนี้และช่วยสร้างมาตรฐานใหม่ในการปกป้องชื่อเสียงและสิทธิของตัวเองในโลกที่เต็มไปด้วยการสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์